ShakeHoon เรายังคงอยู่กับธุรกิจของเครื่องสกัดจากทางบริษัท KWM ค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะ KWM ก็มีความมั่นใจว่าจะนำเรื่องโมเดล New S-Curve ในการสกัดสมุนไพรไทยมากยิ่งขึ้น นำร่องจากพืชมะรุมนี่แหละค่ะ ความน่าสนใจในการยกระดับให้ประชาชนในบ้านเรารวมไปถึงผู้ประกอบการ ให้ความสำคัญกับเรื่องของการนำสมุนไพรมาสกัดแล้วไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ นั้นจะเป็นอย่างไร เรื่องนี้น่าสนใจมากขนาดไหน จะบุกเข้ามาเป็นรายได้ภายในปีนี้หรือเปล่า เราไปติดตามมุมมองจากทางผู้บริหารกันค่ะ เอาเป็นความเดิมจากตอนที่แล้วเลยนะคะนักลงทุนส่วนใหญ่ถามกันมาเยอะพอสมควรเลยค่ะว่า
ครับ ครับ
KWM นั้น มีทำโรงสกัดด้วยไหมคะ
ทำโรงสกัดด้วยไหมครับอันนี้คิดว่าผู้ถือหุ้นอาจจะพูดถึงเรื่องกัญชงกัญชาใช่ไหมครับเราจะแบ่งออกเป็น2อันเหมือนเดิมเนาะกัญชงและกัญชาณวันนี้กัญชาเนี่ยในการตั้งโรงสกัดเนี่ยพื้นที่ในการสกัดเนี่ยจะต้องเป็นของหลวงนะครับก็คือเป็นของหน่วยงานหรือมีเป็นสิทธิ์หน่วยงานรัฐเนี่ยจะมีสิทธิ์ในการใช้พื้นที่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นการตั้งโรงสกัดดุมๆอยู่คนเดียวเนี่ยมันจะมี2เรื่องที่เรา
ใช่ค่ะ
concern เป็นหลักก็คือในเรื่องของการขนย้ายนะครับคือโมเดลของการสกัดกัญชาเนี่ยมาอาจคนอาจจะนึกถึงแบบ อ้อยที่แบบเกษตรกรจ้างรถนะครับเอาอ้อยใส่รถแล้วไปลงสกัดเนี่ย
อา ค่ะ
ต้องเข้าใจนิดนึงว่ารถในการขนย้าย
อืม
สารเสพติดระดับ5เนี่ยมันก็ต้องเป็นของรัฐเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต้องเป็นรถพิเศษเนาะเพราะไม่งั้นกลายเป็นว่าถ้าเปิดทั้งหมดเนี่ยเหมือนขนอ้อยกันใส่6ล้อเนี่ยผมว่าไม่รอดถึงโรงสกัดนะครับหายหมด
ค่ะ หาย
นะครับ
ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในการสกัดกัญชาเนี่ยเราจึงมองโมเดลว่าเราก็ต้อง partner กับทางหน่วยงานรัฐนะครับไปตั้งหน่วยสกัดที่ใกล้ที่สุดนะครับหรือดีที่สุดก็คือหน้าสวนอย่างนี้นะครับก็อาจจะเป็นอีกโมเดลหนึ่งที่ทำสามารถให้สารสกัดเนี่ยเข้าไปถึงโรงพยาบาลได้เพราะทุกวันนี้โรงพยาบาลหรือว่าหน่วยงานรัฐก็ต้องใช้รถไปรับใช่ไหมครับ
ค่ะ
รับเข้ามาแล้วก็มาสกัดนะครับแล้วก็ออกคอขวดมันจะติดอยู่ในการสกัดแต่ถ้าเกิดสมมุติเราสามารถกระจายหน่วยสกัดไปในหลายๆที่เนี่ยก็เหมือนกับการเราตั้งโรงสกัดของเราเองนะครับแต่เราอาจจะไปอยู่ในหลายๆที่เนี่ยมันจะทำให้หน่วยงานรัฐหรืออะไรเงี้ยรับแค่สารใช้รถคันเดียวในการ
อืมอือๆ
รับสารสกัด แล้วก็มาใช้งานต่อ
ต่อเลยค่ะ
นะครับ มันจะไม่ได้เป็นการที่จะต้องขนทุกอย่างเข้ามาแล้วก็ต้อง มาสกัดใช่ไหมครับก็จะเป็นในลักษณะนั้นของกัญชาจะเป็นแบบนั้นนะครับส่วนกัญชงเนี่ยแน่นอนครับมันอยู่ใน plan เราแน่นอนว่าการตั้งโรงสกัดเองเพราะว่าในการขนย้ายกัญชงหรือว่าสัดส่วนของกัญชงเนี่ยในอนาคตคิดว่ามันน่าจะปลดล็อกทั้งหมดนะครับ
อืม
ในส่วนช่อดอกเองในอนาคตก็อาจจะมีโอกาสนะครับเพราะว่าสารสกัดที่มี THC ต่ำกว่า 0.2% มันไม่ถือว่าเป็นยาเสพติดนะครับผม ก็อยู่ใน plan หนึ่งครับนะครับในการตั้ง โรงสกัดเองสำหรับกัญชง แต่กัญชาต้องเป็นโมเดลนี้ก่อน ซึ่งปีนี้เราก็ต้อง
อืม
aim ในเรื่องของกัญชาเพราะว่ามันชัดเจนที่สุด
ค่ะ
ปลูกมาแล้ว 2 ปีมีผลผลิตแล้วเรียบร้อย
อืม อืม
คอขวดวันนี้ก็อยู่ที่การสกัดนะครับ ซึ่งเราก็มาเป็นหนึ่งหน่วยงานที่มาช่วยแก้ปัญหาในตรงนี้นะครับผมครับ
ค่ะ อืม โอเคอันนี้เคลียร์นะคะว่า
ครับ
กัญชงเรามีโรงสกัด
ครับ
แน่นอนเหลือแค่กัญชาเรายังคงความเป็นโมเดลนี้อยู่นะคะแต่ว่าอนาคตค่อยว่ากัน
ใช่ครับ อนาคตค่อยว่ากันว่ามีการปลดล็อกหรือว่าวันหนึ่งแบบเราสามารถมี
<laughs> ค่ะ
บริษัท transport ที่ทำให้การขนส่งกัญชาจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเนี่ยทำได้ถูกลง
อืม
นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่าในการขนสารเสพติดมันก็ต้องมีการตรวจเช็คในแต่ละพื้นที่ตำรวจก็ต้องตรวจเช็คใช่ไหมครับเผลอๆต้องเอาตำรวจมานำรถด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ด้วยค่ะ มานำด้วย <laughs>
เราก็เลยมองว่าเฮ้ยในกระบวนการนี้มันมี value ที่ต้องแบบราคาที่ต้อง add เข้าไปตลอดอย่างเงี้ยครับแล้วสุดท้ายเราจะได้สารสกัดที่เอาไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้เราจะสู้ต่างประเทศได้หรือเปล่า
ค่ะ อืม อืม
เพราะวันนี้โอเคเรานำเข้าสารจากต่างประเทศไม่ได้แต่ว่าการส่งออกเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องมาดูกันอีกทีแต่ว่าโมเดลของเราเราทำให้หน่วยสกัดเป็นหน่วยสกัดเล็กๆนะครับไปอยู่ในแต่ละพื้นที่หน่วยงานรัฐก็ใช้รถคันเดียวในการรับสารได้นะครับแล้วก็มีการบริหารจัดการภายในที่ดีพอผมว่ามันก็จะเกิด
อาค่ะ อืมๆ ค่ะ
ครับเป็นอย่างนี้
อืมโอเคได้อันนี้นักลงทุนเคลียร์ชัดเจนนะคะ
ครับ เคลียร์นะครับครับ
มากันที่ เครื่องที่มาสกัดตัวสมุนไพรกันบ้างค่ะเออความคืบหน้าเป็นยังไงแล้วบ้างเพราะว่าได้คุยกันก่อนหน้าว่าจะเสร็จสิ้น
ครับ
Q2 เห็นเรียบร้อย
ก็คือในส่วนของการสกัดสมุนไพรเนี่ยเราต้องบอกว่าเครื่องที่เราใช้นะครับมันก็จะมีการ modify ให้มีการเข้ากับสมุนไพรได้มากขึ้นนะครับเราก็จะเรียกโมเดลว่า KWM Extractor 1.0x นะครับรุ่นธรรมดาเป็น
อืมๆ
Cannabis จริงๆเราอยากใช้ C ไปข้างหลังเนาะแต่ว่า X ก็คือเหมือนกับ อัปเกรดขึ้นมานิดนึงเนาะ
ค่ะ
ถ้าจะเป็น iPhone แบบ Pro อาจจะไม่ใช่อะ X ละกันนะครับก็คือตัวนี้ครับเราจะทำให้ช่วงในการสกัดของ Subcritical เนี่ยยาวขึ้นนิดนึงกว้างขึ้นละเอียดมากขึ้นนะครับเพื่อให้สกัดพวกกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยได้ดีนะครับแล้วก็ในส่วนของการ พืชที่เราสนใจเนี่ย ก็แง้มๆไว้หน่อยแล้วกันนะว่าเราสนใจตัวไหนบ้างนะครับในประเทศไทยเราก็ต้องบอกว่าเราได้ศึกษาพืชอยู่หลายตัวนะครับพืชตัวแรกที่เราสนใจเลยก็คือมะรุมนะครับโมริงกานะครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่างบริษัทต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีสารสกัดโมริงกาหรือว่ามะรุมเนี่ย
ค่ะ
มีช่วยในเรื่องของสกินแคร์นะครับที่สำคัญที่เห็นเลยนะครับของ BASF ที่เขาทำก็คือสารสกัดจากโมริงกาเนี่ยแล้วมาผสมตัวทำละลายตัวอื่นนะครับมีคุณสมบัติทำให้เส้นผมเนี่ยแข็งแรง
ค่ะ
นะครับทำความสะอาดเส้นผมให้ไม่มีแบบมลพิษติดอย่างเงี้ยฮะก็ง่ายๆคือเรื่อง
อืม
hair care เป็นหลักนะครับซึ่ง มะรุมก็มาจากเราเนี่ยแหละครับ
อาค่ะ
เอาไปสกัดแล้วก็มาขายเราอีกทีอย่างเงี้ยครับ
อื มๆๆ
ก็เป็นลงอยู่ในขวดแชมพูขวดอะไรต่างๆนะครับ
อืม
ซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าเราสมมุติว่าเราสามารถเป็นคนที่ นำมะรุม นะครับจากเกษตรกร มาสกัด
ค่ะ
แล้วเรามาทำสารที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับต่างประเทศเนี่ยมันก็เกิดทันทีเลย เพราะว่าจริง
อืม
ๆ แล้วในส่วนของเครื่องสำอางอะไรเนี่ยนะครับหลายๆส่วนใหญ่เราจะนำเข้าสารสกัดเป็นหลักจากประเทศจีนบ้างจากประเทศต่างๆ บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถทำในบ้านเราเองได้แล้วต้นทุนมันได้อะครับ
อืมๆ
ผมว่าจริงๆมันไม่มีเหตุผลว่าทำไมต้นทุนจะไม่ได้ เพราะว่า
อืมๆ
เราซื้อจากเกษตรกรไทยใช่ไหมครับ
เราเองค่ะ
เครื่องสกัดเราเนี่ยก็เป็นคือเราทำเครื่องสกัดเองไงครับ เราไม่ต้องซื้อเครื่อง 20 ล้านมาหรือหลายล้านมาตั้ง
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วเราก็มีผู้เชี่ยวชาญจากทางจูนแลบหรือว่าที่ที่เป็น partner เราเนี่ย
เออๆ
ที่เขาจะพัฒนาสูตรจากการสกัดต่อไปใช่ไหมครับเพราะเขาอยู่กับสารสกัดพวกนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
เขาก็พัฒนาต่อไปให้มันเทียบเท่าต่างประเทศยังไงมันก็เกิด ครับ ในโมเดลธุรกิจอันนี้เราชัดเจนมากในเรื่องการสกัด
อืม
พืชสมุนไพรประเทศไทย แล้วแผนในอนาคตเราไม่ได้แค่หวังว่าเราจะสกัดนะครับ
ค่ะ
เราจะยกระดับ
อา
สมุนไพรไทยให้มันก้าวไประดับสากลให้ได้ครับเราทำไมเราต้องไปจ่ายเงินให้ต่างประเทศเพื่อมาเอาสินค้าจากบ้านเราไปสกัดแล้วมาขายเราอีกทีครับ
อืม อืมๆ
เราต้องทำเองภายในบ้านเองให้ได้ และนี่คือโอกาสเดียว โอกาสแรกแล้วกัน
อา
นะครับของประเทศไทยครับ
โอเค เป็นโอกาสแรกแล้วก็เป็นโมเดลที่ชัด แล้วก็ทำให้เราเนี่ยลด
ครับ
cost หรือว่าลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลย อันนี้ลด
ใช่ครับ
cost ไปได้สักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ผมคิดว่าลด cost ไปได้กี่เปอร์เซ็นต์เอาแค่ว่าเครื่องต่างประเทศที่มาตั้ง 20 ล้านนะฮะเครื่องของเรามันไม่ถึงอยู่แล้วครับมันเกินครึ่งมันเกินเยอะเลยอะครับ
เออ ไม่ถึง
แล้วก็
ค่ะ
อย่างที่บอกครับ เราก็เลยต้อง joint venture กับทางทีมที่มาจากจูนแลบนะครับที่เขาเป็นเภสัชแล้วก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้
อืม
เพราะฉะนั้นการรวมกันระหว่างวิศวกรรมกับเภสัชกรรมนะครับ
เภสัช
มันก็จะผลักดันตรงนี้ให้เกิดได้ เพราะว่า ข้อจำกัดทางเภสัชกรรม วิศวกรรมแก้ได้ วิศวกรรมเราก็จะรู้แค่เครื่อง
อืม
เภสัชก็มาช่วยเราได้ ตรงนี้มันทำงานร่วมกันนะครับ
ค่ะ
พอทำงานร่วมกันแล้วมันก็จะไปต่อได้ครับ
อืม
ทำไมแล้วคนก็จะถามนะจริงๆมีคนถามผมเยอะมากเลย แล้วทำไม โรงงานส่วนใหญ่เขาไม่สกัดกันเอง
อืมๆ
เพราะจริงๆแล้วการซื้อสารสกัดมา มันอาจจะมีข้อดีก็คือรู้ต้นทุนชัดเจน
ค่ะ
ไม่ต้องมารุมมาตุ้มอยู่กับเครื่องใช่ไหมครับ เพราะว่างานเครื่องจักรเนี่ยการ
อืมๆๆ
service เครื่องจักรเขาก็ต้องหาคนมาอีก 4-5 คน 10 คนต้องเป็นคนเชี่ยวชาญทางด้านเครื่องจักรด้วย
อืมๆๆ
การซื้อเครื่องจักรมาอย่างเดียว
ค่ะ
เราไม่ได้เอาเหมือนกับซื้อเครื่องทำกาแฟไม่ได้เอาบาริสต้ามันก็ต้องมา
อืม
train บาริสต้าอีกคนเพื่อมาคุมเครื่องอันนี้นะฮะก็จะเป็นในลักษณะนั้น
ค่ะ
แต่ว่าทาง KWM เนี่ยมีความเชี่ยวชาญก็คือเราเป็นคนทำเครื่องสกัดนะครับเราทำเครื่องกาแฟเองแล้วกัน
อืม ค่ะ
เราเป็นบาริสต้าเองด้วยนะครับและเราก็พร้อมที่จะ
อืม
พัฒนาสูตรกับคนที่คั่วกาแฟด้วยนะครับแล้วเลยมันก็อาจจะทำงานด้วยกันได้ดีครับ
อืม อืม
และตรงนี้เราค่อนข้างจะมั่นใจว่ามันจะสร้างผลกำไรให้เราเห็นได้ชัดภายใน ปลาย Q3 นะครับหรือปลาย Q2 หรือต้น Q3 ได้เลยครับ
โอเคลูกค้าเราชัดเจน
ลูกค้าเราก็ชัดเจนครับชัดเจนว่าใคร
ค่ะ อาโอเคก็จะเป็นบริษัทที่ต้องรับไอ้ตัวผงหลังจากที่เราสกัดไปเรียบร้อยแล้วก็ไปต่อยอด
ครับ ก็ เป็นผงหรือเป็นสารละลายเอาไปต่อยอดพวก
อาสาหร่ายอา
cosmetic ต่างๆพวกทำแชมพูนะครับซึ่งจริงๆแล้วทางจูนแลบเขาก็จะมีลูกค้าฐานลูกค้าอยู่แล้วในการขายสารสกัด
ค่ะ อืม อืม
เราก็แค่เอาสารสกัดนี้เป็น option เสริมให้นะครับ
อืม
แล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมีบริษัทเครื่องสำอางในอนาคตอาจจะมาช่วยเราผลักดันในเรื่องการตลาดว่าให้คนไทยใช้ของไทยนะครับสารสกัดจากของไทยอย่างเงี้ยครับเราคิดว่ามันน่าจะยกระดับค่านิยมแล้วก็ยกระดับสารสกัดของเราให้ได้นี่คือความตั้งใจของเราด้วยส่วนหนึ่งครับ
อืมๆๆค่ะ อืม โอเคกระบวนการเราลดค่าใช้จ่ายไปเยอะมากแล้วแต่เราก็ต้องไปการไปลงทุนเพิ่มในส่วนของ
ครับ
R&D แล้วก็ในเรื่องของนวัตกรรม มากยิ่งขึ้น
ครับ จริงๆในเรื่องของนวัตกรรมใหม่นี้วันนี้เราพัฒนามาจนจบแล้วฮะในเรื่องของเครื่องสกัดมันเป็นเรื่องแค่ว่าเราเซตพารามิเตอร์อะไรให้ถูกต้องนะครับ
อืม ค่ะ
และสิ่งที่สำคัญที่สุดเราจะซื้อผลผลิตจากใครต้นน้ำจะเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้น
อืมอืม อืมอืม
เราก็ต้องไปหาฟาร์มที่เขาเลี้ยงแบบออร์แกนิกจริงๆเพราะเราก็คงไม่อยากได้โลหะหนักเข้าไปอยู่ในแชมพูใช่ไหมครับเราไม่อยากได้สาร
ค่ะ อาใช่ อืม
ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงไปอยู่ในแชมพูใช่ไหมครับซึ่งจริงๆวันนี้เราก็คิดว่าเราเจอแล้ว
ค่ะ อืม
ว่าคนที่ปลูกนะครับและในอนาคตเราอาจจะเป็นผู้นำเพราะว่าเราอยู่กับการเกษตรเราอาจจะเพราะเราขายสินค้าเกษตรอยู่แล้วครับ
อืมๆๆ
เราก็อาจจะสร้างในเรื่องของสมาคมหรือว่าคนปลูกส่งให้เราแล้วทำได้ราคาดีคือต้องปลูกในรูปแบบที่เราให้นะครับในรูปแบบที่มี qualification ชัดเจนนะครับแล้ว
อืม
พืชผลทางการเกษตรมาอาจจะมีมูลค่าที่ดีขึ้นนะครับตรงนี้
ค่ะ สำหรับ KWM คือเราตั้งใจให้รายได้ของเราเนี่ย stable
ครับ
เฉลี่ยปีละ 15% 15%
ครับ
part ของการที่นำสกัดพืชสมุนไพรเนี่ยค่ะ
ครับ
แค่เฉพาะมะรุมหรือว่าก็มี product อื่นๆที่จะมาให้เราสกัดเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
คาดว่าจะอยู่สักกี่เปอร์เซ็นต์ใน 15%นี้คะ
วันนี้เราคงยังตอบไม่ได้นะครับแต่ตอบได้อย่างเดียวมันน่าจะเป็น
อืม
New S-Curve ของเราอะครับ
อืมโอเค
ของเราตรงนี้ครับ
ได้ค่ะงั้นทิ้งท้ายเลยในการที่เราจะเป็นผู้นำรวมถึงการยกระดับธุรกิจสกัดไม่ว่าจะเป็นพืชสมุนไพรรวมถึงพืชต่างๆนะคะให้นำผลการสกัดเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยค่ะ
ครับ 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 ครับ
กว่าจะก้าวไปเป็นผู้นำระดับนั้นเนี่ยเราต้อง ใช้กลยุทธ์ อะไรเพราะว่าปัจจุบันเองเนี่ยก็มีหลายค่ายเข้ามาจับในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ครับจริงๆแล้วกลยุทธ์ของเราไม่ได้ยากเลยครับเพราะว่าเรามีแต้มต่อในเรื่องของเครื่องสกัดอยู่แล้วนะครับในเรื่องของเครื่องจักรที่เป็นหัวใจหลักเนี่ย
ค่ะ
เราเรียกได้ว่าไม่มีใครสู้เราได้เลยเนาะเพราะว่าถ้าไปซื้อของจีนมาอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าความเชี่ยวชาญในที่อยู่กับเครื่องสกัดเรามีมากกว่าเพราะเราทำงานนี้มานั้นเรียกได้ว่า
อืมๆ
3-4 ปีแล้วนะครับเป็นโปรเจกต์ที่เราอาจจะไม่ได้เคยเปิดเผยให้ใครทราบนะครับแต่เราอยู่กับมันจริงๆเราอยู่กินกับมันกับเครื่องสกัดตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าเรามีความมั่นใจตรงนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ อืม อืมๆ
ผู้เล่นอื่นที่เข้ามาจริงๆถ้าเกิดเข้ามาเล่นกับเราเราไม่ได้มองเป็นคู่แข่งเราต้องบอกขอบคุณที่คุณอาจจะเข้ามาสกัดและยกพืชยกระดับยกคุณภาพของพืชประเทศไทยอะครับ
อืม บ้านเราอืม
เกษตรกรก็จะมีรายได้ที่ดีขึ้นใช่ไหมครับเกษตรกรมีรายได้ที่ดีขึ้นก็มาซื้อใบผานของเรายังไงเราก็ได้อยู่ดีครับ
ได้อยู่ดี
คุณก็ต้องเตรียมดินด้วยของเราอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดคุณมาขายเกษตรกรได้เขาก็เอาของเราไปเตรียมดินคือของเราก็ค่อนข้างจะครบวงจรนะครับตั้งแต่เตรียมดินยันไปจนถึงอันนี้ครับใช่ครับใช่ครับก็เราไม่ได้มองว่าใครจะเป็นคู่แข่งเราต้องบอกว่าเราเชิญชวนมาให้สกัดตรงนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าจริงๆแล้ว
win-win <laughs> ค่ะ <chuckles> ปลายเลย ค่ะ
คิดว่าความต้องการในโลกมันก็มีมากแล้วก็สูงมากแล้วสมุนไพรไทยอ่ะมีดีเยอะๆเลยนะครับแล้วก็คิดทุกคนหลายอาจจะหลงลืมไปเฮ้ยรุ่นปู่รุ่นย่ามันความรู้สึกสมุนไพรไทยต้องเป็นคนแก่ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราสามารถทำภาพให้มัน
อืม ค่ะ อืมๆๆ
modern มากขึ้น
อา
และมีผลที่มันเห็นชัดเจนใช้แล้ว มันดีกว่าของที่เอาจากต่างประเทศอีกเนี่ยผมว่ายังไงมันก็เป็นผลดีกับประเทศทั้งหมดนะครับ
มันดีอืม ค่ะ อืมโอเคค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
ใช่ครับ
part ที่เราต้องจับตากันต่อไปนะคะ
ครับผมใช่ครับ
อืมโอเคได้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ